อันนี้เพิ่นกะ มา สั่งผักเนาะค่ะ เพิ่นสิเอาไป ไปปลูกต่อเนาะ
ไปปลูกต่อไป
เขาเอิ้นหยังไปเฮ็ดโครงการเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไปของ
จ้ะ ถ้าก็เอาต้นน้อยๆค่ะเดี๋ยวไปหอมันสิได้แบบแตกออกนะคะ
เรา
จ้ะ
เห็นแล้วนะ
แบบได้ก็ได้จ้ะ หน่อยไปบ่
มีเทคนิคการเลือกกัน
จ้ะ จ้ะ
ก็เอาไม่
จ้ะ
เอาตัวอ่อนๆจะไม่เดินเดินจะไม่มันจะได้
หมด จ้ะ จ้ะ
ได้นะ
ทั้งปีก็ได้ อืม
โอเค
จ้ะ
นี่นะ
จ้ะ กำลังงาม
พอหรือยัง บอกกันนะ
จ้ะดูมาเลยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหอมเธอใส่เอามา
อ่านว่าสอง ที่ได้ เนี่ยจ้ะ
จ้ะมันข้างก็ได้
อย่างละสองเลย
อันนี้ดอกกุหลาบ
เนี่ย เนี่ยเหรอ
คือดอกกุหลาบปะ เดี๋ยวหยิบไปเลย สวยเหมือนกัน
นี่
ท่านได้หอดดอกสองโลต้นมันหน่อย
กะได้นะสัมผัสได้
<laughs> ถ้ามันใหญ่สุดก็ประมาณสามต้นนะคะโลนึง
แบบนี้นะฝั่งนี้ได้ด้วยไหม
หมดแล้วจ้ะได้เห็นเอาอีกวะเอาเพิ่มอันไหม
เขาสั่งแค่ไหนอย่ายามสั่งแค่ไหน
แต่สองโลหยิบมาใหม่อีกก็ได้ เพราะว่า ว่าต้นมันหน่อยมันบ่หนัก
ได้อยู่มาฝั่งนู้น
พอนะ
ที่ช่างครับ
เอาอีกปะ
เพื่อน
เอาบ้านเกลือก็ได้ เอามันก็สวย
เนี่ยสวย
จ้ะ กินก็แซ่บพร้อมได้ค่ะมันกรอบ
อันนี้เอาไป ไปให้สมาชิกเขาศึกษา
แต่มันใหญ่ อ่า
เป็นแนวทาง
จ้ะ
เอายัง
อะไร
ผมมีอีกสองต้น
นะ
ก็ เกินนิดเกินเลยว่าแถมแถมแล้ว
ได้ ได้ค่ะ อยากได้ไหนเลือกเอาเลยค่ะ
ดีมาก โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเค